นายขจร เราประเสริฐ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรพร้อมคณะ ลงพื้นที่เยี่ยมชมความสำเร็จของวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่มันสำปะหลัง 3458 บ้านสกดังหมู่ที่ 3 ตำบลโคกงาม อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น พร้อมร่วมพูดคุยและให้คำแนะนำในด้านการเชื่อมโยงการตลาดของกลุ่ม ในการเปิดจุดรับซื้อมันสำปะหลัง หลังจากได้รับงบประมาณในโครงการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ครั้งนี้ได้เยี่ยมชมกระบวนงานการเปิดจุดรับซื้อมันสำปะหลัง การวัดเปอร์เซ็นต์แป้ง การใช้ครุภัณฑ์จากงบประมาณของโครงการต่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับกลุ่มและชุมชน พร้อมเน้นย้ำในการบำรุงรักษาให้เครื่องจักรกลเกษตรมีสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา การพัฒนาเรื่องแปลงพันธุ์มันสำปะหลังสะอาดคุณภาพดีของกลุ่ม การพัฒนาคุณภาพดินในการปลูกมันสำปะหลัง พร้อมร่วมพบปะพูดคุยกับเกษตรกรที่มาให้การต้อนรับด้วย
ที่ได้รับมาเนี่ยนะครับงบประมาณของแปลงใหญ่มาแล้วเนี่ยทางรัฐบาลนะครับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยให้มาก็อยากเห็นให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้เอามาใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับมาทำแล้วเนี่ยฝากทุกคนนะครับ ช่วยกันดูแลเอาใจใส่นะครับแล้วก็ช่วยพัฒนายกระดับเรื่องของมันสำปะหลังนะครับ ส่วนเครื่องจักรต่างๆก็ฝากดูแลกันด้วยนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีการบำรุงรักษาให้ใช้อย่างคุ้มค่า
สำหรับเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลโคกงาม ประกอบอาชีพเสริมคือการปลูกมันสำปะหลังและอ้อย ซึ่งประสบปัญหาทางด้านแรงงาน ด้านการตลาด ด้านคุณภาพผลผลิต มีต้นทุนการผลิตสูง ผลผลิตต่ำ และได้รับราคาในท้องถิ่นที่ไม่เป็นธรรม จึงได้รวบรวมสมาชิกเพื่อร่วมกันกำหนดเป้าหมายการผลิต และเชื่อมโยงตลาดกับกรมส่งเสริมการเกษตรในนามแปลงใหญ่ เพื่อจัดหาเครื่องจักรกลทางการเกษตรมาลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พร้อมเปิดลานรับซื้อผลผลิตเอง แก้ไขปัญหาการถูกกดราคา โดยวางระบบการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด โดยรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรยังกล่าวอีกว่า กลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลัง 3458 ตำบลโคกงาม ถือเป็นตัวอย่างของกลุ่มแปลงใหญ่ที่มีความเข้มแข็ง มีการบริหารจัดการที่ดี มีผู้นำที่เข้มแข็ง อดทน มีเครือข่าย ซึ่งจะเป็นตัวอย่างให้กลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มอื่นๆ ได้นำไปปรับใช้ในพื้นที่ต่อไป